สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Grandma Garden นะฮะ ร้านนี้เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่สีเขียวของฝั่งธนเลย ยิ่งหน้านี้นะ เมษายิ่งร้อนเลย ก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีที่พักผ่อนหย่อนใจ ลองเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ไป ตรงนี้คือพื้นที่ที่คนเมืองโหยหาที่สุดนะฮะ บรรยากาศร่มเย็นอุ่นใจสบายฮะ ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนจะบอกว่าเป็นพื้นที่ของสวนส้มโอเก่า เพราะฉะนั้นยังมีพื้นที่สีเขียวเยอะ ข้างๆก็ยังเป็นบ้านสวนอยู่นะ ใครที่มาแล้วก็ไม่มีเก้าอี้ไม่มีโต๊ะไม่มีเสื่อใช่ไหมทางร้านเขามีเก้าอี้แคมปิ้งทั้งชุดนี้ก็คือมาหยิบเอาที่ร้านแล้วก็มานั่งได้เลย ส่วนบ้านไหนมีสัตว์หรือว่ามีเด็กๆฮะมากับญาติผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ย ตรงข้างๆผมยังมีบ่อทรายอยู่ด้วยนะ สามารถมานั่งเล่นนั่ง ไปเอากาแฟดีกว่า อันนี้ทางร้านเขาเรียกว่าโน่ฮะ โน่ฮะ อเมริกาโน่ หลายคนเข้าใจผิดนะ ว่าอันนี้คือเอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่เย็น จริงไม่ใช่ <laughs> นะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่นกใช่ไหมครับเป็น
ใช่ค่ะ เป็นคุณแม่ของน้องภาคกับน้องมิ้น
อ๋อ นี่เป็นเจ้าของร้าน ร้านแกนบาร์นี่เลย
ใช่ค่ะค่ะ ที่มาของร้านตรงนี้คือเป็นบ้านเก่าของเราของน้องภาคเขาที่คุณแม่สร้างให้ตั้งแต่หลายสิบปีละ20
ครับ
กว่าปีแล้วพอหลังจากที่คุณแม่เกษียณเขาก็เลยบอกว่าอยากจะ สร้างรายได้ให้เกิดมูลค่าเพิ่มใน area ตรงนี้ คุณเจ้าทวดอายุ 94 นะคะ ก็คือเป็น grandma ของน้องภาค
อ่า
แล้วแม่นกเองก็เป็น grandma ของลูกน้องภาค <laughs> ของน้องภูมิก็เลยเป็นที่มาว่า จึงตั้งชื่อร้านนี้ว่า Grandma Garden คือน้องภาคเขาต้องการให้บ้านหลังนี้เป็นแบบมินิมอลสบายๆดูแบบโล่งๆโปร่งๆเนี่ยเหมือนกับว่าทำให้ไม่อยากให้เป็นความรู้สึกของเป็นร้านกาแฟ อย่างเหมือนร้านกาแฟทั่วๆไป ให้สไตล์ออกมาเหมือนกับเป็นบ้าน เพื่อนเพื่อนทั้งรุ่นแม่รุ่นเขาเนี่ยได้มาพูดคุยพักผ่อน ทั้งหมดเนี่ยเป็นความชอบของตัวเขาเองเขาเป็นคนออกแบบเอง
เหมือนเดินเข้ามาก็เหมือนอยู่บ้านเลย อากาศแบบว่าใช่เหมือนมาเที่ยว่บ้านเพื่อนแล้วก็แบบว่าบ้านยายของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะบรรยากาศก็พูด
มันอยู่บ้านใช แล้วก็มานั่ง
ใช่
จะเห็นว่าเราจะไม่มีการจัดโต๊ะที่เป็น fix
ครับ
ใช่ไหมคะเราจะเปิดอิสระให้ลูกค้าว่าลูกค้าอยากนั่งตรงไหนล่ะ ไปได้เลยนั่งตรงไหนเลื่อนเอามีโต๊ะมีอะไรเตรียมไว้ให้
เป็นรีมากขอบคุณมากฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอเดินถ่ายข้างใน
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ ฮะ หลังจากที่ได้คุยกับคุณแม่เมื่อกี้ก็พอจะได้รู้เรื่องราวคร่าวๆเนาะที่มาของ Grandma Garden ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนดีกว่าว่าเป็นอย่างไรตรงนี้จะเป็นจุดที่สามารถมานั่งทำงานชิลๆได้มีแอร์ข้างบนเย็นๆถ้าข้างนอกร้อนเข้าห้องแอร์แต่ จ้ะเป็นไงคุณชั้น2ฮะ ตรงนี้ก็เป็นบาร์เนาะนั่งชิลๆเลย กว้างๆ บรรยากาศรอบๆลองดูข้างนอกเลย สวยมาก เป็นยังไงบ้างฮะกับ Grandma Garden นะฮะตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นพื้นที่สีเขียวนะ ปริมณฑลได้ไหมตรงนี้เรียกว่าปริมณฑลดีกว่าไม่เรียกว่าใจกลางกรุงแต่ว่าก็ถ้าใครอยู่แถวนี้หรือว่าอยู่ในกรุงเทพขับรถออกมานิดเดียวข้ามสะพาน ฝั่งธนมาแล้วก็ตรงยาวมาเลย อยู่ตรงนี้ริมน้ำบ้านสวน ถ้าใครสนใจมาก็ description นะฮะเดี๋ยวจะแปะ Google Map ไว้ให้ กดปุ๊บตามมาเลย ชิวๆไป